พิกเซล เราไปไหน
ขึ้นเครื่องบิน
คือบินคือบินไปไหน จังหวัดเชียงอะไร
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ไอ้แม่ก่อนหน่อยเร็วเร็วเร็วมาใส่รองเท้าด้วยเนี่ยใส่ยืนกันมายืน
ไปช่วยป้าเข็นรถเข็นหน่อย ก่อนนะ เนี่ย โอเค นี่ อาหาร อาหารแม่
เละเหรอ
พี่มินออกยัง
ฮะ
พี่มินจะออกหรือยังคะลูก
เอ๊ะพี่เคยได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเหรอคะ คะ
สวัสดีครับผม ขึ้นมาในรถแล้วนะจ๊ะ โอ้เธอ
เอาไปเลยลูกเอาไป
รถตั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ย
ไม่ใหม่เท่าปาเจโร่ตอนนี้หรอกที่เช่ากับมาที่อุดรนั้นใหม่ที่สุดต้องเป็นไปเช่ารถนะ เนาะเฮ้ยเบาะดึงขึ้นมาหน่อย
นี่ไง อันนี้มาแล้วจ้า อย่ามือปิดกล้องสิคะ มามาไปไหน ดูเสื้อ วันนี้มาจริงๆเขามาถ่ายตรงนี้กันนะเนี่ย สวยไหม มือถือ แม่บอกจะตื่นอะไรอ่ะ พี่เดียว ตัว original เลยไหม
อืม
หรือเอาตัวนี้ได้คอมเมนต์
ไม่ต้องเยอะ
มันร้อนจีเลยเหรอ ไปให้ถือไปก่อน ตอนนี้กำลังจะถึงโรงแรมแล้วออกจากนิมมานมาเด็กๆหลับกันหมดเลย โอเคครับตอนนี้ถึงโรงแรมวินที่ ฝน ตกปล่อยๆไงครับคุณแม่
เขารอแอปเป๋าตังค์คือแบบ เอาบัตรประชาชนให้เขา
เอาเหรอ
อ่านี่ห้องอาหารนะคะถึงโรงแรมวินทรีแล้วนะคะ โรงแรมใหม่มากเลย
โอเคห้องเป็นไงบ้างครับคุณแม่
ก็ถูกใจ
จะสูงนะเนี่ย
ป้านอนตรงไหน
ฮามาสูงนะเนี่ย เอวเลยอ่ะ ต้องระวังลูกดีๆนะ เอาตรงนั้นก็ได้
ที่นั่ง
โอเคเลยนะมีพาสต้าด้วยที่อื่นมันจะมีแต่ ขนมปังเออที่มีขนมปังปิ้งเหรอวะ ก็มีเนี่ยกะเพราด้วยปกติร้านอาหารไทยชอบแบบกักกักทำไก่ผัดขิงกำอะไรมาให้กิน นี่กะเพราไปเลย
กะเพราหมูหรือกะเพรา
กะเพรากะเพราหมูนะ คิดว่าหมูนะ เธอชอบกินอันไหน ซื้อกินผลไม้แห้งเหรอ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะลูก
ไข่อืมไข่ลวก
ไข่ลวกเหรอนี่ปลาก็มี เห็นไหม พอมาอะไรมากับพี่พาพี่พากินไส้กรอก
มาข้าวต้มสองถ้วยซุปหนึ่งถ้วย ปลาแห้ง
<laughs> ฮะ โอเคครับผมตอนนี้ถึงจุดชมวิวแล้วนะ อื้อหือทะเลมากเลยทะเลหมอกไม่เห็นพื้นเลยไม่เห็นอะไรเลยด้วย พิกเซลหนาวไหม <laughs> แม่ เดินขึ้น อ่าพี่เซลขึ้นก่อนเลยลูก เออเออ ไอ้ยะ ปากขึ้นด้วยนะอึ๊บ โอเค โอเคถึง อะไรนะไร่สวนลมหนาวไร่ดอกลมหนาวเนาะ เป็นไงคะ
เลยฟินอ่ะ
อากาศเย็นหมอกคลุมหัว
คุ้มแล้วทริปเชียงใหม่
งั้นกลับบ้านเลย ไป
ยังไม่ได้ไปโรงยังไม่ได้ไปเที่ยวไหน เลยไปเที่ยวแค่สองที่เอง
สองที่เองเหรอ
สามที่เอง
สองสามที่เองเหรอ ยังน้อยไปใช่ไหม นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วก็เดินลงช้อปปิ้ง พิกเซลดูพิกเซลดูปากปะ
โอ้โห มีควันออกมาจากปาก เห็นไหม
เห็นไหมไอ้กล้องเห็นไหมเอาบอลลองหาดิ เนี่ยระหว่างทางก็สวย มี ดอกพญาสูงพ่วงตลอดทางเลยแล้วเราจะไปทำไมขุนว่างของเธอเนี่ยฮะ เที่ยวอยู่แถวนี้อีกวันหนึ่งยังได้เลยโดยไม่ต้องไปขุนว่างอะ ที่เที่ยวแถวนี้มันก็เยอะเยอะ เอาไหมเที่ยวแถวนี้ไหม หรือโปรแกรมใหม่ โอเคครับผมนี้ถึงบ้านมันม่วง มันม่วน ทุกคนรอพ่อด้วย โอ้โห คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
มาไม่สนใจทิ้งเลย
อ้วนหรอกค่ะ เป็นไงคะมาถึงร้านที่เธอต้องการ
ถูกใจ
แต่โอเค นี่อาหารนะจ๊ะ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยอ่ะโบมือถือค่ะ อันนี้เป็นการกินข้าว อะไรนะข้าวข้าวผัดน้ำพริกครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> ว่าจะกินได้ไหม นี่ไก่ทอดเด็กๆกินข้าวที่ไหนรู้ไหม แล้วทำไมอยู่บ้านก็ต้องดูการ์ตูนมาเที่ยวต้องดูการ์ตูนอีกเหรอคะ จำเป็นเหรอ พี่พาจำเป็นไหมต้องดูคลิปเนี่ย
ไม่จำพี่พาไม่ดูก็ได้พี่พาคือตั้งใจกินหนักมากหิว
ก็จำหน่าย โอเค เสร็จแล้วใช้เที่ยวด้วยกันได้ด้วย คนละร้อยห้าสิบบาทถ้าเที่ยวด้วยกันเราก็จ่าย ไป เราจะเดินไป
มาเจ็บเท้าพี่พาเป็นไรตก
<laughs> พิกเซลเล่นกับป๊านะ
Zip line
เล่น ไม่ใช่ zipline นี่ก็ zipline ไม่เลิก
Jungle Coaster นี่ไงได้รถไฟ
อ่ะป๊าป๊านั่งคนหลังนั่งก่อนใช่ไหม ชุบ อ่า
เดี๋ยวรบกวนเดินไปข้างหน้าด้วยนะคะ
เอาพิกเซลมาเลย
น้องมาเลย
ขึ้นมาลูก
นั่งด้วยกัน
ใช่ ไม่ใช่นั่งหน้าสิ ขายื่นไปของหนูอ่ะเออ ไปแล้ว เซลเป็นไงบ้าง เร็วไหมพิกเซล ว้าว ว้าว เป็นไง ถึงเส้นชัยแล้ว อีกรอบไหม
เอาอีกแล้วยังไงอ่ะ
อีกรอบเสียตังค์มาอีกรอบไงไม่ขึ้นมาอีกรอบ
อย่าพิงเร็วนะเจ็บ เจ็บรักแร้
<laughs> เป็นไงพี่เฟลบอกปลาดิหันมองกล้องดิบอกกล้องเป็นไงบ้างสนุกหรือเร็วเร็วไปไหม
สนุก อยากอยากเล่นอีก
เร็วไปไหม อยากเล่นอีกเหรอ เราถามม้าก่อนนะ
ว้าว ก็ไหนอยากเล่นน่ะ
เดี๋ยวถามม้าชวนม้ามาเล่นกับหนูเนี่ยอันเนี้ย เย่ม้า เล่นกับลูกอีกรอบไหม ขาขวา
เฮ้ย ทำไมตอนหนูมามันช้าแต่ตอนที่หนูไม่มามันไม่ช้า ทำไมตอนมามามันเร็วมากเลยอ่ะทำไมตอนป้ามาไม่เร็วอ่ะ ตรงนี้ใครบังคับ มันไม่ไปนะ
รถเขาจอด
ใครบังคับ ตรงนี้ก็บังคับใช่ไหม
โอเค เออ เทเร็วไปแล้ว เท <laughs>
ค่ะพาเทบ้างอ่ะ
อุ้ยปลาเยอะไหมพิกเซล
ไปเยอะ
เทไหม
ให้หนูเป็น
โอเคครับเดี๋ยวก่อนเข้าไปทำกระดาษเนาะ ถามก่อนเลยเออคุณแม่เคยทำกระดาษมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ น้องล่ะ เคยทำกระดาษมาก่อนไหมคะ
เคยไหม เคยไหมคะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะก็มีแค่เรานะจ๊ะแน่นอนขี้ช้างก็จะเป็นของเราทั้งหมดเลย ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆละมา
เอา
ให้ดูก่อน ให้ดูใกล้ๆนี่คือขี้ช้าง ไม่เหมือนขี้เลยใช่ไหม
เหมือนไหม
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นหญ้าลองจับดู จับดูค่ะ
จับแบบนี้ เอาเข้าปากนะ
เดี๋ยวได้ล้างมือเดี๋ยวได้ล้างมือไม่ต้องห่วงไม่ไม่เช็ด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 เออเดี๋ยวได้ล้างมือนะแต่ให้ดูตรงนี้ให้ดูก่อนว่าเนี่ยขี้ช้างหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้อธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาทำกับข้าวด้วยไม่ต้องห่วง <laughs> ตอนนี้พี่อธิบายก่อนว่าขี้ช้างที่พี่ได้มาแบบ ตากแดดแห้งเป็นก้อนนะเอามาปุ๊บ จะเอามาทำความสะอาดเนี่ยอย่าเพิ่งเอาเขามาลงหม้อค่ะเอาทั้งก้อนแห้งๆพวกนี้เนี่ยไปล้างน้ำข้างหลังพี่นี่ก่อนนี่มีน้ำห้าถัง เอาไปแช่แช่ล้าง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 เอาฝุ่นเอาทรายเอาก้อนดินแม้กระทั่งแมงแมลงที่อยู่อาศัยอยู่ในขี้ช้างอ่ะอืมมีแมลงอยู่ในขี้ช้างด้วยนะ ล้างออกให้หมด เราจะเอาเฉพาะหญ้าจะเอาเฉพาะเส้นใยมาต้มตรงนี้นะจ๊ะ สามถึงสี่ชั่วโมง สามถึงสี่ชั่วโมงเลยนะนานเลย มากสะอาดแล้วฆ่าเชื้อโรคตายหมดแล้ว คิดว่าสะอาดไหมคะ
สะอาดยังพี่เซล
ถ้าบอกว่าสะอาดต้องต้องพิสูจน์มา
จะลองกินดู
กินเลยค่ะ กินนะ วิ่งไปละหนีละไม่ต้องห่วงไม่ได้กินหรอก แต่กลิ่นที่เราได้มาเนี่ย มันสะอาดมากกลิ่นเหมือนเราต้มหญ้าเลย เพื่อนพี่ที่ญี่ปุ่นเขามาเขาบอกกลิ่นเหมือนน้ำชา กินด้วยงานของพี่ก็ได้มา <laughs> เออพลิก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 เออพลิกไป ถามว่าทำงี้กันจริงๆไหมไม่เราเราทำโรงงานเรามีหม้อบอยเลอร์
<laughs>
<laughs> อันนี้มาให้เล่นกันเฉย
อ๋อ
แต่ให้รู้ว่านะเออเรามาพี่ดู มีสีชมพูนะคะมีสีขาวมีสีเหลืองอยากทำสีอะไร ชมพูนะโอเคยืนตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้ให้
ไม่ต้องคิดเลยฮะ
เออไม่น่าถามด้วยซ้ำ <laughs> อ่าโอเคคุณแม่ขอทานนิดนึง ให้น้องได้ยืน อ่ะขึ้น ขึ้นโอเคประจำจุดไว้ ลูกบอลที่อยู่ในมือ ฉีกครึ่ง อืมฉีกครึ่งมีแรงไหมเธอ ไม่มีแรงเลยเหรอ เอาแสดงว่าขี้เหนียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ฉีกให้มา อ่ะ ดูนะ เออเหนียวจริงนะเนี่ย อือหือเอาไหน เอานี้โอเค <laughs> เหมือนกันนั่นแหละ อ่ะวางลงไปค่ะวางลงไปเลยนะ ใช้สองมือทำมือนี้ทำมือนี้ทำมือนี้อืมนะ ตีเขาซ้ายขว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 าค่อยๆค่อยๆให้เขาหลุดออกมาให้เขากระจายออกมาแต่อย่าให้เขาไหลออกข้างนอกนะอ่ะสองมือเลยสองมือเลย สองมือขยี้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 เออเหมือนเราตีไข่อ่ะเหมือนเราตีไข่ให้เขาเออนี่เอาเฉพาะนิ้วเอาเฉพาะนิ้วลงไม่ต้องเอาลงทั้งมือเอาเฉพาะนิ้วอืม เออไปถูมือตัวเองทำไมล่ะ <laughs> แม่ไม่ต้องแตะแล้วยกเอาให้เต็มแผ่น ให้ทั่วๆเลยไล่ไล่ไปให้ทั่ว เอออย่าลูบนะถ้าลูบเดี๋ยวกระดาษขาด แค่แตะ เดี๋ยวเราจะยกกระดาษขึ้นพร้อมยังคะพอใจหรือยังพอใจกันดูก่อนดูก่อนพอใจหรือยัง เออโอเค <laughs> พอใจ ยกของกันหนึ่งสองสามขึ้นขึ้น โอเคเอาให้พ่อดูอยากให้พ่อดูนิดนึง
ครับผม
สวยงาม
มองกล้อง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  มาพักพักไว้นิดนึงนะ ดูกระดาษของเราตอนนี้กระดาษเราได้ละ แต่ว่ามันยังไม่แห้ง เราต้องเอาไปทำอะไร ถึงมาถึงจะต้องแห้งเราต้องเอาไปทำอะไร
ตา
ตากเออตากแดด ถ่ายรูปคู่ผลงานตัวเองไหม สว่างได้ใจเลย
หนึ่ง
หมุดมีกระเป๋าตังค์มีที่คั่นหนังสือซองใส่พาสปอร์ตตุ๊กตุนตุ๊กตาช้างของตกแต่งเยอะเลยหยิบสีของผลิตภัณฑ์ที่น้องอยากได้นะครับราคาติดอยู่นี่แล้วอยู่นั่นแล้วอยู่ข้างหลังพี่นะจ๊ะอืมพอได้สีที่อยากได้สมมติอยากตกแต่งนี้หยิบสีสีส้มส้มนวลหยิบขึ้นมา ไปเลือกของตกแต่ง ที่ตรงนี้ ต้นนี้มีของตกแต่งเยอะ
มาเป็ดตับเรือ
เอาแปะชื่อก่อนเหรอคะ
เป็ดตับ
ให้แปะอันใหญ่ให้เสร็จก่อนเหรอ
อ่านชื่อเลย
อัน
มาป๊าป๊าช่วย
หยิบออกไม่ได้ ให้ป้าเป็นคนหยิบออกก็ได้นะ
ได้
แล้วใส่ตะกร้านี้ลงไปจ่ายเงินด้านล่างนะคะ ได้ขอบคุณค่ะ
อะไรโชว์ผลงานสิคะ เตตะกร้าเหรอคะ ฝั่งนู้นน่ะ มีพิพาใช่ไหมมีคนละด้านใช่ไหม โอ้สวยมากอ่ะพิพาใส่ตะกร้าค่ะ ไปจ่ายตังค่ะ มากินคุกกี้ขี้ช้างไหมคะ
กินขี้เขาไหม
นี่คุกกี้ขี้ช้างพี่เซลอยากกินขี้ช้างค่ะ
เอ๊ะ
<laughs> ชิ้นหนึ่งค่ะเอากินที่นี่เลยเหรอ
เอากลับบ้านใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงกลับบ้าน
แล้วขี่ช้างนี่คิดยังไงครับ
คิดสองร้อยสิบครับ ขอบคุณนะครับ เด็กเด็กเด็กนี่นั่งฟรีครับเด็กเล็ก
คนไหน
เด็กเล็กนี่ครับ
อืม
คนนี้คนนี้ก็นั่งฟรีเนาะ ครับฟรีฟรีสองครับ คิดแต่ผู้ใหญ่
แม่ไปไหนอะคะ
พูดข้างในนะครับ
พ่อเก๋ ของพี่ฟ้า
เอาขึ้นบันไดไปสิขึ้นไปเลย
พี่ฟ้าขี่ช้างไหมคะ
ขี่ช้างขี่ช้างอุ้ยเอาพักเกือบล้มเนี่ย
อะไร ช้าง กับพี่ฟ้ากับพี่ฟ้า พี่ฟ้า
พี่เสื้อขึ้นไปก่อนได้ไหม รอก่อนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมผมลงค่อยจ่ายตอนลงนะ แบกหลายคน <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัด <laughs>
ครับพี่เหยียบหลังช้างครับ
หมดนะครับ
โอเคครับ
พี่พานะตรงนี้ ครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยไปกล้องไหนแล้ว
ตัวช้าง
ขี่ตัวช้างเหรอแล้วเมื่อกี้เราไปทำอะไร ไปทำอะไรขี้ช้างมา
เฮ้ย
ไปทำกระดาษจากขี้ช้างใช่ไหม ใช่ไหมจำได้ไหม
ครบเลยครับ
โอเคถึงโรงแรมแล้วค่ะคือรถกอล์ฟค่ะ ชุบ
ลองรถยัง
ล็อกแล้วครับ
โอเคครับ
ขี่ช้างแล้วมาขี่รถกอล์ฟต่อ เฮ้ทุกคน
ขี่
สวัสดีครับ
ขี่ยุงได้ ขี่ยุงตัวเล็ก
แล้วก็ในส่วนของน้องห้าขวบจะมีค่าอาหารเช้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับคุณผู้หญิง แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเอามาชำระตอนที่เช็คเอาท์ก็ได้
ได้ครับ
คูปองเหลือก็เอามาใช้ได้ครับ